เด็กคืออนาคตของชาติ ถ้าไม่พลาด น้องๆ คืออนาคตของพี่ มาเจอกันได้ใน INC Camp ครั้งที่ สิบสอง ค่ายสำหรับน้องๆ มัธยมปลายหรือปวช ที่มีความสนใจในคณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาระบบควบคุมและเครื่องมือวัด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ภายในค่ายมีกิจกรรมสุด exclusive มากมาย ที่จะทำให้น้องๆ ได้รู้จักกับคณะนี้มากขึ้น พร้อมทั้งได้รับความรู้และความสนุกสนานไปแบบจัดเต็ม และยังเป็นการค้นหาตัวเองอีกด้วย โดยในปีนี้ INC Camp กลับมาจัดกิจกรรมในรูปแบบ onsite สี่วัน สาม คืน ในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ มกราคม หกหก และที่สำคัญมีโควต้าสำหรับน้องๆในค่ายด้วยนะ ถ้าใครสนใจดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook INC Camp สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเอ็ด ธันวาคม หกห้า